สวัสดีครับท่านผู้ชม เอาก็มาพบมาพ้อกันอีกเนาะกับปานคนอ้วนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพามารีวิวเฮ็ดนะครับ สูตรจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบให้เป็นเร็วครับ บางคนประสบปัญหาเรื่องการเฮ็ดจุลินทรีย์ เห็นบ่นี่ สีแดงครับ แดงงามนี่ แดงงามครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ผู้ที่มีปัญหาเรื่องการทำจุลินทรีย์บ่แดงบ่เป็นนะ เดี๋ยวมาติดตามปานคนอ้วนเลย พอเบิ่งคลิปนี้จบสามารถเฮ็ดได้เลยนะครับ เฮ็ดได้เลย แล้วก็ปัญหาของมันก็คือว่า ความง่ายของมันคือบ่ต้องมานั่งสะเหล่าครับ นี่ บ่ต้องมานั่งสะเหล่า บ่ต้องมาตากแดดครับ เห็นบ่แดงนี่ มื้อเฮ็ดมื้อสองสามมื้อก่อนเนาะ ที่ปานคนอ้วนเฮ็ดลงคลิปนะครับ สำหรับสูตรมีหยังแน่ครับ มีหยังแน่ มีผงชูรส เห็นบ่นี่ ผงชูรสพี่น้อง แล้วก็มีน้ำปลา แล้วก็มีไข่หน่วยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาลุยกันเลย แล้วก็มีน้ำนะครับ น้ำนี่สิเป็นน้ำประปา น้ำบาดาล น้ำคลอง น้ำฝนได้เบิดนะครับ แล้วก็มีหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่ปานคนอ้วนเฮ็ดไว้นะครับ มื้อสองสามอาทิตย์ก่อนเนาะ เห็นบ่เป็นนะครับ บ่ต้องมานั่งสะเหล่าเพราะมันเมื่อยครับ สูตรง่ายๆครับ เอาเฮามาเฮ็ดกันเลยครับ แค่นี้นะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องจักหน้อย ขออนุญาตตั้งกล้องจักหน้อยครับ ก็เฮาก็สิมานี่ตีสามสี่อย่างนี่เข้ากันนะครับ นี่ เอา นี่ บางคนว่าต้องใส่นั่นใส่นี่ใส่นี่ใส่นั่นนะครับ ก็แล้วแต่สูตรของเขานะครับ แล้วแต่สูตรของเขา แต่ว่าปานคนอ้วนเนี่ยก็มีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้ ตี ตี ตีให้มันเข้ากันนะครับ ตีให้ละเอียดเลยล่ะนะครับ บางคนก็ใส่เครื่องปั่นก็มีเนาะ บางคนก็ได้คือกันครับ ใส่เครื่องปั่นนะครับ แต่ว่าเฮาอยู่บ้านนอกบ้านนาเด้ซะนะครับ ใส่เครื่องปั่นบ่ได้นะครับ บ่มีเครื่องปั่น อยู่บ้านนอกบ้านนา เฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้นะครับ รดต้นมงต้นไม้นะครับ ดีกว่าเฮาไปซื้อปุ๋ยได้ ปุ๋ยเคมีนี่ โอ้ นะครับ ก็ดีอยู่นะครับ ดีอยู่ แต่ว่ามันก็สิใช้งบประมาณหลายนะครับ ใช้งบประมาณหลาย อันนี้เฮาก็เฮ็ดตามที่เฮาเบิ่งในยูทูบนั่นแหละนะครับ ก็เบิ่งเอายูทูบ เอากูเกิลเป็นอาจารย์เนาะ เอามาเบิ่ง คลิกไปเบิ่ง เว็บนั่นเฮ็ด เว็บนี้เฮ็ดนะครับ จนได้สูตรมาเฮ็ด ประสบปัญหาได้ทีแรก เอา โอ้ย มีทั้งไอ้แม่นหยังเกาะกะปิ มีทั้งน้ำปลา บางคนใส่ฮอดหอมหัวแดงนะครับ ใส่เกย บางคนก็ใส่ไอ้พวกไอ้ น้ำล้างพวกไอ้ล้าง ปลาล้างปลาหมึกเนาะ น้ำซาวเข้าก็มีบางคนก็แล้วแต่ครับสูตรไผสูตรมันเนาะเอากับบ่ว่ากันก็ได้คือกันเบิดนั่นแหละ แต่ว่ามาสูตรของปานคนอ้วนเนาะนี่ แล้วล่ะนะครับตี ทีนี้เราก็สิมาเอาใส่กะละมังนะครับ นี่มาใส่กะละมังนี่ หันกล้องมาด้านนี้ครับพี่น้อง เอา มา เทลงครับเทลง กะขวดก็สิประมาณ9ขวดครับ9ขวดแล้วแต่นะแล้วแต่ บางคนก็8คนก็8ขวด ก็เป็นไว้ครับ8ขวดก็เป็นไว้ บางคนอ้วนก็สูตรถือว่าเก้านี่มันก็สิประสบผลสำเร็จเนาะคำว่าเก้านะ เก้านี่ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็เลยว่าเอาเลขเก้าเนาะ เฮล่าสิมาเฮ็ดจุลินทรีย์ซอยตะปานแล้วนี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สังเคราะห์แสงสังเคราะห์แสง ถือไว้ลูกถือไว้ เทน้ำ กับไข่กับผงชูรส น้ำปลา ตีใส่กันก่อนนะครับตีใส่กันก่อนสูตรง่ายๆนะครับสูตรง่ายๆ โอ้ยดาวดาวดาว มันมากินน้ำจุลินทรีย์เหรอดาว
เฮล่า
นี่มันเทกินอยู่นี่ ไปไปลูกไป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  ไปเอา
มันกินไม่ได้อันนี้ของพืช
มันกินไม่ได้ลูก <laughs> หางพืชลูก เข้าไปเลยยุงยุงยุงเยอะยุงเยอะ ยุงเยอะลูกยุงเยอะ เบิ่งกันที ละขั้นตอนขั้นตอนอย่างละเอียดนะครับอย่างละเอียดเลยล่ะ นะ บอกว่าโอ้ย มีปัญหาแล้วเห็ด บางคน เห็ดเอาแล้วก็เอาไปตากแดดนะเคี่ยวไปพริก เป็นเดือนนะยังเป็นสีออกเป็นสีดำซ้ำนะครับ เป็นสีดำสีหยังครับ บัดนี้เอาอันนี้ในหัวเสื้อเห็นบ่ครับนี่ที่ปานคนอ้วน เก็บไว้เมื่อ 2-3 วันก่อนครับ เอามาใส่เลยครับมาใส่เลย ใส่เลย กลิ่นนี่บ่ต้องเว้าพี่น้องกลิ่นนี่บ่ต้องเว้าครับ กลิ่นบ่ต้องเว้าครับ มันเป็นธรรมชาติของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ บ่ต้องห่วงเรื่องกลิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นแหละเวลาเฮาเฮ็ดนี่ต้องไปเฮ็ดอยู่หัวไร่ปลายนาเด้ พี่น้องเอ้ยอันนี้ ไปเฮ็ดอยู่ท้ายบ้านพุ่นนะ อย่ามาเฮ็ดในบ้านเด็ดขาดครับ ตามหลักของมันนะบ่ได้เลยละเฮ็ดในบ้านนี่ นะครับ เฮ็ดในบ้านบ่ได้ครับต้องไปลี้เฮ็ดอยู่ในสวน ในไร่ในนานะครับ ที่มันบ่ส่งกลิ่นนี่ที่สำคัญคือตัวนี้แหละนะครับที่ตัวนี้แหละ ชาวบ้านเขาสิเว้าได้ป้าเขา ส่งกลิ่นเหม็น เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ เอาบัดนี้เป็นได้นี่พี่น้องเอ้ยเป็นแล้วได้ นะครับเป็นละเป็นละครับเป็นละ แค่ว่าเฮารอให้เวลามันจุลินทรีย์เนี่ยมันกินอาหารกินไข่กินผงชูรสกินน้ำปลาเนี่ยนะนี่แหละนะครับ วันนี้ก็เทขึ้นใส่ขวด นะครับเทขึ้นใส่ขวดเลย เทขึ้นใส่ขวด บางคนประสบปัญหาว่าโอ้ยเฮ็ดบ่เป็น สิไปเบิ่งสูตรใดมันไผพาเฮ็ด ไผพาเฮ็ดเนาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจังสิเฮ็ดเป็นเนาะล่ะ ไผสิเฮ็ดเป็นเนาะล่ะ เอากระเทให้มันล้นๆให้เอาฟองออกก็ได้ครับฟองออก
เร็วๆ พ่อบอกเอามากินเนี่ยนะ อาบน้ำเลย นะ รองเท้า
เทให้มันล้นออกครับ
ดูด้วย ไปดู ที่คือตดกัน
เทให้ฟองมันล้นออกครับ
อาบน้ำอาบน้ำเดี๋ยวเอากระมังมาให้ กระมังมันเด็กกระปาน
ผู้บอนเก้าพู
อันนี้ลูกนี่อาบน้ำเลย อ้าวลง นี่เปิดนะ น้ำให้เด้อ โอเค นี่แหละ เอาถ้าสมมุติเราเห็ดแล้วตัวนี้เราไปพ่นได้เลยบอก
ได้เอาไปใช้ได้เลย แต่ว่าตามสูตรมันนะต้องเอาไปรอไว้เดือนหนึ่ง
เอากับมันแดง
มันแดงแล้วก็ใช้ได้เลยล่ะ ใช้ได้เลย บางคนเขาเพราะว่าอ้าว ถ้าบ่เอาไปตากแดดมันก็บ่แม่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วเพราะว่าแสงนี่ต้องเอาไปตากแดดเพราะว่าก็แล้วแต่ได้คือกันได้คือกัน เอาไปตากแดด คือเขาอยากไปเที่ยวสะเหล่าก็ได้ครับอยากไปสะเหล่าก็ได้นี่
เจ้ามันก็ตาย
อยากไปสะเหล่า
จานเกี่ยว
ไปสะเหล่าไปยังก็ได้เที่ยวไปสะเหล่า มื้อละซองเที่ยวก็ได้ครับเช้าแลง นะครับไป ตามที่เราได้เบิ่งมาใน YouTube ในหยังหั่นล่ะนะเที่ยวไป สะเหล่าเช้าเที่ยวนึงแลงเที่ยวนึงนะ ก็ได้คือกันนะครับได้คือกันกับบ่ได้ผิดนะครับบ่ได้ผิด แล้วก็สะเหล่ากับพริกพร้อมได้พริก ให้มันถึกแสงนะมันถึกแสงอย่างทั่วถึงง่ายๆไป เที่ยวมาพริกเช้าแลงเช้าแลงนะครับก็ได้คือกัน นะครับเช้าแลงแล้วก็พริก ให้มันถึกแสงอาทิตย์นะครับให้มันถึกแสงอาทิตย์ แต่ว่าของปานคนอ้วนนี่นะครับสูตรของปานคนอ้วนนี่ บ่ต้องพริกนะครับบ่ต้องสะเหล่า นะครับแล้วก็บ่จำเป็นต้องถึกแสงแดดพร้อมนะครับ บ่มีความจำเป็นเลย เห็ดแล้วก็ปะไว้ในหัวในหยัง ในข้างหัวข้างฝาข้างแจเฮือน ในสวนนะทิ่มไว้เลยนะครับทิ่มไว้เลย นะครับสูตรของปานคนอ้วนนี่ ไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นไปพวก นะครับไปให้ไปนา
มาเป่าเป่าเป่าเจ็บตรงไหนตรงนี้บอก
ไปให้ไปนาไป
เอาเบื้องในปิดน้ำก่อน
เฮ็ดเวียกใส่มองใส่หยังพุ่นนะครับ
เดี๋ยวเอาผ้ามาก่อนเด้อ
อันนี้เฮ็ดได้แล้วกันแล้วนะครับเฮ็ดแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
บ่ต้องมาเสียเวลาพริกบ่ต้องมาเสียเวลามาสะเหล่าครับ
เอาอีกไงล่ะที่แย่งที่ล่ะ
บ่ต้องเสียเวลามาสะเหล่าพี่น้อง
ผ้ามาให้ลูกนี่ ผ้า
ตัวสุดท้ายนี่ย่อเลยครับ ย่อใส่ ตัวสุดท้ายนี่สิเต็มกะบ่เต็มกะบ่เป็นหยัง เพราะว่ามัน เวลาที่เฮากรอกลงนี่มันสิมีตัวที่ล้นออกเนาะ อาจสิบ่เต็มก็บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังนะครับ บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ตัวสุดท้ายนี่อาจสิบ่เต็มนะครับ บ่เต็มเนาะ เอา บาดนี้ บ่ครับ เห็นบ่ เป็นละนะครับ เป็นแล้ว เห็นบ่ บ่ต้องมาสะเหล่าเสียเวลาครับ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เป็นละ เดี๋ยวเราสิเอาน้ำล้างจักหน่อยครับ น้ำล้างบ่ให้มันมี เอาละครับ สำหรับทริปนี้เนาะ ก็ขอได้รับความขอบคุณจากปานคนอ้วนนะครับ สำหรับเห็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้เป็นให้แดงภายในมื้อเดียวครับ บ่ต้องเสียเวลาไปตากแดด บ่ต้องไปเสียเวลาไปเที่ยวไปพลิกไปสะเหล่านะครับ บ่ต้องไปสะเหล่าเช้าแลงเช้าแลงนี่เป็นเดือนนะครับ บางทีก็บ่เป็นก็มีนะครับ เอาสูตรนี้ไปเบิ่งเนาะ สูตรนี้ของปานคนอ้วนไปนะครับ เอาโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอได้รับความขอบคุณจากปานคนอ้วน ขอบคุณมาก สวัสดีครับ